บอกข่าวชาวทุ่ง บอกข่าวชาวไทย
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมคะพบกับบอกข่าวชาวทุ่งนะคะ
ได้ยินไป
มาเริ่มกันตั้งแต่ ห้านาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง หกนาฬิกาทุกๆวันอาทิตย์แบบนี้กับกุ๊กอภิญญาบุญยประนัยค่ะ เริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะคะ วันนี้เบิกฤกษ์ความสดใสในยามเช้าด้วยความน่ารักของน้องๆหนูๆที่โรงเรียนหนองหว้าเอนจังหวัดนครราชสีมาค่ะ พวกเขาได้แปลงร่างนะคะ กลายเป็นยุวเกษตรรุ่นเยาว์ทำหน้าที่เหมือนกับกระดูกสันหลังของชาติทุกกระเบียดนิ้วเลย จะน่ารักขนาดไหนไปติดตามกันค่ะ การรวมตัวของกลุ่มยุวเกษตรรุ่นเยาว์ที่โรงเรียนหนองหว้าเอน ตำบลขุนทอง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้ ก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ โดยมีผู้นำที่เป็นหัวใจเกษตรกรเข้มแข็งอย่างผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหว้าเอน อาจารย์ไพบูลย์ยศพล ที่อยากจะให้เด็กๆรุ่นใหม่ มีความรู้ในเรื่องของการเกษตร ทันเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันจนแทบตามไม่ทัน และยังเป็นการปลูกฝังอาชีพเกษตรกรรม ที่ไม่อยากให้เลือนหายไปตามกาลเวลาอีกด้วยนะคะ
เพื่อที่จะปลูกฝังให้ผู้เรียนเขานี่ซึมซับเอาวิถีชีวิตของชาวนาของเกษตรกรนี่ให้อยู่ในตัวเขา ซึ่งทุกวันนี้สังคมมักจะมองข้ามไปแล้ว ส่งลูกไปเรียนหนังสือแล้วก็ลืมคำว่าเกษตรกรไปเลย เพราะว่าเกษตรกรนี่จะเป็นอาชีพที่จะมาหล่อเลี้ยงชีวิตให้เขาอยู่ได้ แล้วก็บรรพบุรุษก็เป็นเกษตรกร เพราะนั้นเราต้องทุกคนต้องมีพื้นฐานเพราะว่าเป็น เกษตรกรนี่ติดตัวไปหลังจากจบจากที่นี่ไป ครับ
ได้เริ่มกิจกรรมนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คะและผลที่ตอบรับนี่เป็นยังไง
กิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาแล้ว ก็จะดำเนินการมาโดยตลอด โดยกิจกรรมหลักของพวกเราก็คือทำโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนเกษตรอินทรีย์นะฮะ กลุ่มที่ขับเคลื่อนหลักนี่ก็คือยุวเกษตรกรนะฮะ ที่เขารวมกลุ่มกันนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมที่หลากหลาย เริ่มตั้งแต่การ เตรียมดินนะฮะ ที่ไม่ต้องอาศัยพวกสารเคมีพวกนี้นะฮะ แล้วก็เอาวิถีของชาวนาแล้วก็อาชีพเกษตรครบวงจรมาทำอยู่ที่โรงเรียน ซึ่งจะมีจุดเรียนรู้อยู่ ถึง สิบแปด จุดนะฮะ ให้เขาได้เรียนรู้แล้วก็จะซึมซับเขาเข้าไป แล้วก็ที่สำคัญเราส่งเสริม ให้ผู้ปกครองเขาตระหนักถึงเรื่องนี้ด้วย และให้ความร่วมมือในการทำ พอเด็กเข้าสู่ชุมชนปุ๊บ ก็ไปชวนผู้ปกครองทำด้วย
โดยกิจกรรมที่ดีและมีประโยชน์จะยึดหลักตามแบบฉบับเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ กิจกรรมที่ว่านั้นได้แก่กิจกรรมประชุมสภา ฝึกฝนให้เด็กๆมีความเป็นผู้นำกล้าแสดงออกในทางที่ถูกที่ควรนะคะ และยังมีการทำอาหารปลาค่ะ โดยใช้สิ่งเหลือใช้ภายในโรงเรียน ด้วยวิธีการดังนี้นะคะนำรำห้าส่วน หยวกกล้วยหนึ่งส่วน โปรตีนสองส่วน ผักบุ้งหนึ่งส่วน ข้าวหุงสุกหนึ่งส่วน ผสมกับน้ำหมักพอรอหนึ่งค่ะ เพื่อเร่งในการย่อยสลาย จากนั้นนำน้ำพอประมาณมาคลุกเคล้าให้หมาด ความชื้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ให้สามารถปั้นจับตัวเป็นก้อนได้ เท่านี้ก็จะได้อาหารปลาที่เกิดจากการหมุนเวียนของสิ่งที่เหลือทิ้งภายในโรงเรียนแล้วนะคะ นอกจากนี้ยังมีการทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ โดยใช้เศษพืช อย่างเช่นหยวกกล้วย มูลสัตว์ สองร้อย กรัม ปุ๋ยไนโตรเจน หนึ่งซอง และน้ำหมักพอดอ เสร็จแล้วให้คลุมด้วยถุงพลาสติกประมาณ สาม ชั้น และกลับหน้าดินทุกๆอาทิตย์ค่ะ เพื่อช่วยในการย่อยสลายของวัสดุ โดยใช้ระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนะคะ ก็จะได้ปุ๋ยอินทรีย์ที่ต้องการ จากนั้นนำไปใส่พืชผักในโรงเรียนได้ และยังนำไปจำหน่ายให้กับกรมพัฒนาที่ดินที่รับซื้อในราคาถุงละ ยี่สิบ บาทอีกด้วยค่ะ ยังมีกิจกรรมดีๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นการทำแปลงผักสวนครัว โรงเพาะเห็ดที่ใช้พื้นที่ว่างภายในโรงเรียนมาให้เกิดประโยชน์ รายได้จากการจำหน่ายปุ๋ยและพืชผัก ก็จะนำไปซื้ออาหารของโรงเรียน และนำไปประกอบอาหารในโรงเรียนได้อีกด้วยค่ะทั้งยังมีการทำโรงก๊าซชีวภาพ ทำน้ำหมักพอดอเจ็ดเพื่อไล่แมลง และโครงการไม้เศรษฐกิจริมรั้ว อย่างเช่นไม้สัก เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงพืชผักเศรษฐกิจของไทย และกิจกรรมสุดประทับใจที่ทีมข่าวของเราได้ไปสัมผัส ก็คือกิจกรรมการปลูกข้าวนี่แหละค่ะ ที่เด็กๆได้โชว์ฝีมือการไถนา การดำนา และปลูกข้าวตามแบบฉบับของชาวนาไทยอย่างได้ไม่เคอะเขินเลยทีเดียวค่ะ
นำไปใช้เองที่บ้านให้พ่อแม่ลงทุนให้โดยเราทำเองโดยมีพ่อแม่ดูและให้กำลังใจเราครับ
นำกลับไปทำที่บ้านค่ะทำพร้อมกันกับพ่อแม่ค่ะ สอนให้รู้ว่าการพอเพียงเป็นเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากค่ะ
ครับในส่วนกิจกรรมของยุวเกษตรกรนั้นก็ในนโยบายของทางอำเภอหรือสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับก็ ในส่วนหนึ่งก็ให้ทางเจ้าหน้าที่เราคือผู้ที่มีความรู้เรื่องนี้คือเครือกิจเกษตรนะฮะออกมาแล้วให้สอนเด็กยุวะในเรื่องคุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรมประเพณีแล้วให้เอียงเข้ามาหาทางเศรษฐกิจพอเพียงเด็กจึงเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีของบ้านและก็กลับไป ช่วยงานที่บ้านในด้านการเกษตร
กิจกรรมดีๆที่สร้างสรรค์นี้นะคะก็เกิดจากแรงสนับสนุนของผู้ใหญ่ใจดีหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นกรมพัฒนาที่ดิน องค์การบริหารส่วนตำบล เกษตรอำเภอ ปศุสัตว์อำเภอ และอีกหลายๆท่านนะคะ ที่ช่วยทำให้เด็กรุ่นใหม่ไม่ลืมเลือนในอาชีพเกษตรกรรม ซึ่งเป็นหัวใจของชาติค่ะ ทั้งยังเป็นแรงผลักดันให้อาชีพเกษตรกรรมก้าวหน้า นี่ถือว่าเป็นตัวอย่างกิจกรรมดีๆที่ผู้ใหญ่ไม่ควรมองข้ามเลยทีเดียวนะคะ ตัวเล็กๆยังเก่งขนาดนี้เลยนะคะ อย่างนี้ถ้าเผื่อโตขึ้นมาเนี่ยต้องกลายเป็นเกษตรกรหัวก้าวหน้าอย่างแน่นอนค่ะ